ครับทุกคนวันนี้ผมก็ได้ไม่อยากจะบอกก็คือผมเริ่มจะท้อนิดหน่อยนะคะ ก็คือ มีคน dislike ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ dislike ผมอะ ก็แบบ มีความสุขมากครับ ขอบคุณครับ ดีนะที่คุณ dislike ให้ผมอะ ผมก็ไม่กลัว นี่แหละคือพวก dislike คือพวกปัญญาอ่อนนะครับน้องๆ เข้าใจไหม อย่าเป็นตัวอย่างของพวกมึงนะ ช่วงนี้เป็นน้ำมูก ช่วงนี้เป็นน้ำมูกนะครับทุกคน วันนี้ผมก็ต้องลงคลิปไปนิดหน่อยนะครับ คือไม่อยากจะบอกก็คือผมไม่ได้เหมารวม เอาจริงๆนะ แต่ทุกคนบอกว่าผมเหมารวมเหมารวม เฮ้ยนี่ผมเหมารวมจริงดิ มันเป็นไปได้ไงผมไปเหมารวมที่ไหนอะ คือผมไม่ใช่ไม่ใช่ขยะสังคม แต่ทุกคนมาบอกว่าผมเป็นขยะ ช่วยไม่ได้เลยเฮีย โอ้ยน้ำมูกไอ้เชี่ย แป๊บกินก่อนเพิ่มพลังขอเพิ่มพลัง ก็ทุกคนอาจจะบอกว่าพี่ทำไมกินอะไรคะ มาม่าจ้า ทุกคนทุกคนอาจจะบอกว่าผมเป็นขยะ ฮะ มึง dislike กูดิ กูไม่ว่ามึง ไอ้ควาย มึงคิดว่ากูจะโง่เหรอมึง ดีจังไหน ฮะ ไอ้สัส มึงอย่านำมาทำเป็นตัวสารแหน่เลยให้กูดู ไอ้เหี้ย